โหโคตรไวเลย ได้เหรียญ
ข้างล่างไงเหรียญนะ
นะ เอาตัวนี้
เออ
เอ้ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้ แต่ตรงไหนอะ
ใส่ตรงนี้ไง นี่ข้างๆ
หยอดหนึ่งเหรียญหยอดสองเหรียญ
ใส่ไปสองเหรียญนะ ก็ใส่ไปที ก็ใส่อีกเหรียญหนึ่งไม่อย่าหมุนหมุนทีเดียว อ่านก่อน เฮ้ยยังใส่ด้านขวายังอะใส่หมดยัง
ยังมันให้ใส่เหรียญเดียวสองเหรียญ
มีสองเหรียญนะมีสามเหรียญนะ
30 บาทได้สองเหรียญ
ใช่เหรอ
30 บาทได้สองเหรียญ
แล้ว
ทั้งหมดเหรอ
หมุนฝั่งไหนดูด้วย
เอาตัวนี้นะ หมุนบิดไปทางขวาจนสุดครบรอบ
ลงมาแล้ว
นี่ได้ตัวนี้นี่ด้วยเอาจริงเหรอได้ตัวไหนได้ตัวนี้ เห็นไหมมันจะนอนอย่างเงี้ย